อันนี้ของพี่
ใบไง
พี่มันไม่พอ
ใส่ไปสามใบอ่ะ
พี่โนมาลองล่างหน่อยว่ะพี่
พี่ใส่ไปสามใบเหรอ
มาแล้ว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 
โอเคครับพี่โนเอารถมาเลยพี่เอารถมาใส่เกตเลยพี่
โอเคพอ
เอากีบให้ตีเลยเอาตีข้างบนอ่ะเอากีบให้ตีเลย
จ่ายตังค์
ใช้ประหยัดนะไอสัตว์
เดี๋ยวเอาส่งของส่ง
ไหนครับ
หรืออาตีหรือเปิดตู้ได้หรือยืนข้างบนรอรับไอ้นี่ให้อ้วนหน่อยดิเนี่ยเขาใบเกตอ่ะเขามาส่ง
มีคนยืนอยู่ใส่รถแล้วเฮียใส่รถแล้ว
ยืนข้างล่างเลยครับยืนข้างล่าง
น้องรักน้องรักอย่ามัวโฟกัสกับเกตให้คนอื่นทำเรามาฟังนี่ก่อน
โอเคได้
ขึ้นมาบนหลังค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 าไปบนหลังคา มันวุ่นวายเอาคนที่ขึ้นมาเอาคนที่จะไป
บิลลี่ขึ้นมาขึ้นมา
เชื่อรถใครนี่อ๋อนี่ไง นี่ใส่ถ่ายจากรถพี่โนเลยครับนี่
มันมึงรอเราเหรอ ตอนนี้ ไปไหนกันหมดอ่ะน้องรัก บิลลี่ขึ้นมาบนหลังคา น้องรักอ่ะ แล้วดำอ่ะ อ่ะ โทนี่เลขอะไร
เลข54ครับ
เฉินเลขอะไรบิลลี่เลขอะไร
โอ้ได้แล้วโอ้ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วโอ้ได้แล้วโอ้ได้แล้ว
ได้แล้วนะอ้าวได้แล้วกินมาคลิปขึ้นมา
เลขอะไรครับเลขอะไร
เลข977 977
ก็เลยถามหรือไงว่า
แล้วดำมาดำมา
คนไหมดำมากำลังขับรถมาอยู่
ฟังนะ
ติดตัวไปเลย
ฟังนะฟังนะหนึ่งกล่องเนี่ย หนึ่งกล่องเนี่ยถ้าเซียนจริงๆอ่ะครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ แต่ที่จะเซียนไม่เซียนเนี่ย
ที่ดวงปะ
ใครครั้งแรกบ้างใครครั้งแรกอ่ะโอเคโอเคบิลลี่ด้วยโอเคแล้วดำด้วยถูกไหมอาเฉินมีประสบการณ์อยู่แล้ว
ว่าเคยลองลงทีนึงอ่ะ
หัวร้อน
มันปัญหามันโดนไอ้นี่ตอนเวลาแบบไปแลกโดนต่อยว่ะ
วันนี้โค้ชเราคือ ลุกนั่งสองครั้งแล้วก็นั่งหมุนซ้ายหมุนซ้ายนะ หมุนซ้าย
หมุนซ้าย
หนึ่งทีหนึ่งทีเดียวแล้วก็นั่งอีกทีหนึ่งนี่โค้ชวันนี้
เอาเรื่องรถก็ได้พี่เอาคันนั้นเก็บก็ได้
ทำทุกคนทำ
มันจะลกไหม
ถ้ามีคนทำตาม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลุกนั่งก่อนเอาไปลุกนั่งก่อนสองทีแล้วก็หมุนซ้ายสองที
คืออาติรู้ไหมเวลาเราทำแบบนี้คนฝั่งตรงข้ามมันชอบก๊อปแล้วมันก็ทำตามเข้าใจไหม
ไม่ต้องให้คนที่ลุกนั่งพร้อมกันเจอใครปุ๊บลุกนั่งก่อนเลยสองที
โอเค
แล้วหมุนมันจะตรงนี้แหละถ้ามันหมุนไปขวาต่อยเลย โอเคไหม
โอเค
เพื่อเราหมุนผิดอ่ะ
ก็อย่าหมุนผิดดิไอ้เหี้ยซ้ายขวา
อาติครับ
ว่าไง
เอาเป็นถ้าสมมติคนที่เห็นว่าลุกนั่งใช่ป่ะ แบบว่าไอ้คนแบบว่าส่งสัญญาณคนแรกอะลุกนั่งสองทีแต่คนรับอะนั่งทีเดียวไหม มันจะได้ทำตามไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไหมถ้ารู้อยากรู้ว่าฝั่งตรงข้ามใช่พวกเราไหมฝั่งตรงข้ามไอ้คนส่งสัญญาณอะลุกนั่งสองทีใช่ไหมเสร็จปุ๊บไอ้คนนั้นอะค่อยหมุนซ้ายไอ้ฝั่งตรงข้ามที่เห็นอะหมุนซ้ายเพื่อเป็นการรับและรู้ว่าเพราะอย่างน้อยฝั่งตรงข้ามอะมันจะไม่รู้สัญญาณเราว่ามันต้องหมุนซ้ายโดยที่ไม่ต้องลุกนั่งเลยถูกต้องไหม
โอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ต้องแบบนี้
ไม่ลุกนั่งสองทีนี่คือหนึ่งสองใช่ปะ
โอเค
แล้วก็ยืนยืนนิ่งนะ กูส่งสัญญาณผิดมาก
อะไรนะ ไม่รู้ก็ไปขายเองดิสมบี
ยังไงนะเฮียแบบนี้ใช่ป่ะหนึ่งสอง
เช่นสมมติโทนี่เจอพี่ใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นใคร
เดี๋ยวรอแป๊บนึงสมบีรอ
โทนี่ลุกนั่งเนี่ยลุก
ขึ้นไปมาดิ
ตึ๊บพอพี่เห็นปุ๊บพี่ก็รู้แล้วอ่ะโทนี่
อ๋อแล้วก็วิ่งไปที่อื่น
ขึ้นมาดาดฟ้าขึ้นมาดาดฟ้า
ไอ้แบบเวลารู้กัน
ฟังอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ
ครับ
บิลลี่มานี่บิลลี่มาฟัง
อาติจะยังไงแล้วกูรู้ว่าไปเทรดบัตรประกันอาวุธแป๊บนึงได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากล่องอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปตอนหลัง
โอเคโอเค
อ่ะโอเค วางฟังนะวันนี้พวกเราเป็นทั้งนี้ที่จะไปกันถูกต้องไหม พวกเราพวกเนี้ยต้องช่วยกันยังไงก็ต้องช่วยกันผมมองว่าการรับอ่ะไม่ค่อย work อ่ะเฉินเพราะว่ามันก็ทำได้อ่ะ เอาแต่ก็ทำได้เหมือนกันเอางี้มีสอง
ถ้าลุกนั่งพร้อมกันล่ะ
ถ้าลุกนั่งพร้อมกันก็รู้โค้ดเราก็โค้ดเดิมไงเอางี้เปลี่ยนโค้ดทุกคน ลุกนั่งอ่ะเป็นพื้นฐานของคนข้างบนอยู่แล้วมันจะลุกนั่งบ่อยเพราะว่ามันจะมอบไงมันเหมือนมอบอ่ะมันไม่
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราจะนั่งปุ๊บหมุนขวา สองรอบ
เราไม่ซ้ายแล้วเหรอ
ไม่มันกระโดดได้
ไม่ซ้ายแล้วไม่ซ้ายแล้วหมุนขวาสองรอบ
ใจง่ายเนอะ
กระโดดได้ไหม
ไม่หมุนขวาสองรอบปุ๊บกระโดดหนึ่งทีสไลด์
อ่าฮะ
โอเค
โอ้
โอเคป่ะ
โอเค
ยากหน่อย
จังวะ
ยากหน่อยแต่ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เออถูก
ก็ไม่ได้
ถ้าสมมติว่าไอคนที่มันดูไม่รอเห็นหมุนขวายังไม่ทันกระโดดสไลด์มันใส่ก่อนทำไงอ่ะ
ไม่ ถ้าเป็นเพื่อนเราอ่ะถ้าเป็นเพื่อนเราอ่ะเรารู้ไงเพราะว่าเขาหมุนขวาแล้วไงเราก็รู้แล้วเป็นเพื่อนเรามีเปอร์เซ็นต์เพื่อนเราแล้วไงแต่ถ้ากระโดดสไลด์นี่คือ 100%
อาติเดี๋ยวเราจะไปเรเบลป่ะถามก่อน
เดี๋ยว
ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อได้ป่ะขอรถไปเก็บก่อน
ไม่เพราะว่าคนที่จะเห็นให้ว่าพรุ่งนี้เขา
ไม่ได้
ดำไม่ต้องเก็บ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวขอดูอาชีพว่าล็อกยัง
ไม่ถ้าสมมติถ้าพี่ไปเทรดมันอาจจะตาย
ฟังอีกทีถ้าตายนะถ้าตายแล้วลงมาถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองเป็นโค้ดว่าตายแล้วคนนี้ผ่านล้มเหลวแล้ว fail แล้ว
แล้วถ้าได้อะแล้วถ้าได้อะ
ถ้าได้มึงก็ลงมาเก็บโค้ดเก็บกล่องปกติวันนี้สามกล่องจูนต้องมีใช่ปะถึงเที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืน
ไม่ 15แต่ว่าต้องเอาคนอื่นกันเอาคนอื่นไปลงแทนว่าได้ปะว่าต้องไปเทรดบัตรประกันอาวุธเราถ้างั้นพรุ่งนี้ว่าไม่มีเล่นเรา เพราะพรุ่งนี้
4 ทุ่มไปนะมัน4 ทุ่มไปนะตอนเนี้ย
คนเขียนไม่อยู่นะเขาให้ไปตอนนี้เลยตอนเนี้ย
เขาให้เดี๋ยวถึงเที่ยงคืนอ่ะ
เขาให้ไปตอนนี้เลยอ่ะ
งั้นบิลลี่ก็ไม่ได้ไป
ไปเลยงั้นไปเลยลืมไปเลยงั้นลืมไปเลย
งั้น
ไปเลยหรือค่อยตามไป
เก็บบัตรด้วย
บิลลี่ตามไปแล้วจำโค้ดไว้
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องว่าจำได้ว่าจำได้ว่าจำได้
หนึ่ง
ที่เหลือกูจะบอกนี่ตรงนี้ให้จุดฟาร์มเศษเหล็กเพื่องัด ง่ายที่สุด
อย่าเพิ่งอธิบายอย่าเพิ่งอธิบายรอก่อน
แต่ล็อกรถทำเฮียอะไรดำไม่ต้องล็อก
ไม่ล็อก
ฟาร์ม จุด
กูจอดไว้ใน
ฟาร์มจุดฟาร์มซอมบี้ไม่จำเป็นต้องวิ่งต่อยไล่ต่อยซอมบี้
บ้านล็อก
ไป มันเดินไปมันจะมีจุดหนึ่งซอมบี้จะเดินติดกำแพง แล้วมันจะพังะจังหวะพังะให้ไปยืนหลังมันและคลิกซ้ายทีเดียว มันจะทุบหลังและได้เกาะได้เสร็จเด็กเลย ทุกครั้งที่เจอซอมบี้วิ่งชนกำแพงและพังะเมื่อไหร่
มันเกาะแตกครับมันเหมือนเกาะแตก
พังะเมื่อไหร่
อนิเมะทุบมันอะ
เกาะแตกใส่แล้วเราก็ทุบหลังมัน โอเคไหม
ผมขอ
นี่คือวิธีการฟาร์มโค้ดลับหมุนขวา
หมุนขวานั่งก่อนนั่งก่อนหมุนขวาสองที
สองที นั่งแล้วหมุนขวา
หนึ่งขวา
ทำเลยแล้วกระโดดหนึ่งทีสไลด์
นั่งหมุนขวาสองทีแล้วก็โดด
กระโดดแล้วสไลด์ แค่กระโดด
ถ้าตอนนั้นสไลด์ cooldown อ่ะ
ไอ้
ข้าวกันไหมครับข้างบนน่ะถามก่อนแป๊บนึง
มันต้องไปยังไง
ให้พี่ดำก็ได้
ว่าน่าสงสัย
ยูครับ
โอ้ยเฮ้ย
กูไม่มีบัตรอะไรจะไปอ่ะมึงใช่กูไปไงอ่ะ
ต้องเลือดเต็มด้วยป่ะต้องเลือดเต็มด้วยใช่ป่ะ ต้องเลือดเต็มป่ะแจ็ค
นี่โทนี่มา
เลือดเต็มด้วยเลือดเต็มด้วย
มาฟังอย่างก่อนมาฟังอย่างก่อน
ไม่ต้องเลือดเต็มไหม
จะบอกว่ากล่องอยู่ตรงไหนบ้าง
เลือดมันขึ้นไปมันคุมันรีให้พี่
โอเคเยี่ยม
เอาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมันขึ้นเป็นยังไงมันขึ้นเป็นยังไง
บัตรเอาบัตรเอาบัตรดิเอาบัตรเอาบัตรให้เขาดิ
ไม่มีบัตรเลยดิเอาบัตรมาเลยดิ บัตรด้วยอาหารด้วย80
เรียกอะไร
80ใช่ไหมครับ
ผมไม่มีอาหาร
ไม่เดี๋ยวผมเอาให้อาหารผมมี
มาอาติพูดต่อเลยครับ
หลอดน้ำหลอดอาหารเต็มนะ
ฟังนะครับ
มาดีไม่มีเหรอมีปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กล่องฟัง
ไม่มีเยอะไหมเดี๋ยวจะลงไปเอาที่พี่โน้ให้
ลดนิดเดียวลดนิดเดียว
โอเค
ไม้กล่องไม้คือกล่องหากุญแจดำ
อ่า
กุญแจดำเอาไปต่อยอดเป็น กล่องขาวกล่องขาวอยู่ไหน ทิกง่าย ๆ กล่องขาวอยู่ในแท้งน้ำแท้งน้ำจะเป็นแท่งเรียวๆสูงๆและก็บนลานจอดฮอจะมีกล่องขาวจำไว้นะครับ บนลานจอดฮอบนตึกสูงสุด จะมีกล่องขาวเสมอ เป็นลานจอดฮอสีเขียวๆจะมีกล่องขาววางอยู่กลางลานเสมอ กล่องขาวต้องไปตามหาจากที่สูงขึ้นดีๆ เวลาลงกดมองที่หนึ่งลง ห้ามลงเวียบวิ่งมาเลย ไม่งั้นมันจะตกอนิเมะตกตึก มันจะติดอนิเมะวิ่งตกตึกเลยแล้วตาย ห้ามวิ่งโดยมุมมองปกติต้องบุคคลที่หนึ่งเท่านั้น เวลาลงนะ ทุกคนเข้าใจนะครับเกาะและ กล่องขาวจะ drop กุญแจทองไปกล่องสามกล่องสามหาที่ไหน กล่องสามหาที่ตึกลายเขาเรียกว่าตึกกราฟฟิตี้จะเป็นมันไม่ได้ตึกหรอกมันเป็นที่ขึ้นก่อสร้างมีกราฟฟิตี้รอบเลยทุกคนจะรู้เลยว่าตึกกราฟฟิตี้หมายถึงอะไร มันจะเป็นสีเหมือนพ่นแบบเต็มเลยแล้วขึ้นไปข้างบนสุดจะมีกล่องสามเป็นกล่อง กล่องสีเขียวๆใหญ่ๆเป็นไม้นั่นแหละกล่องสามกล่องสามนั้นจะ drop สปริงสปริงสำคัญที่สุดจำไว้ถ้าได้สปริงแล้ว มุ่งหาแต่กล่องไอ้นี่เลยกล่องพวกคอมพิวเตอร์พวกกล่องขาวเลยไม่ต้องหาข้างบนแล้ว ถ้าได้สปริงสปริงจะ drop จากกล่องสามเท่านั้น
คือขอถามนะครับคือถ้าสปริงปุ๊บก็หาแค่กล่องที่
ใช่หาแค่กล่องขาวหาแค่กล่องขาว ที่ใช้กุญแจดำถูก เพื่อหาแบตเตอรี่คอมพิวเตอร์แล้วก็เศษเหล็กสามชิ้นนี้คือองค์ประกอบ
อาวุธต้องแลกไหมเวลาเราเข้าไปที่นั่นไม่ต้องแลกใช่ไหมอาวุธ
ไม่ต้องแลกหรอก
รำคาญแมลงวันไหวเฮียจะมี
มันมีโต๊ะครับอยู่ครับเผื่ออยากใช้ปากฉลาม
ทุกคนจะไม่มีเวลาแล้วมือใหม่เราเยอะด้วยวันนี้ เราต้องสู้เราต้องขึ้นไปประมาณนี้ อธิบายให้ประมาณนี้
ขวาสองรอบ
หา หมุนขวาสองรอบกระโดดสไลด์
แค่ลำพังกูจำท่า
พร้อมพร้อมพร้อม
ผมแนะนำขึ้นไปวิ่งสำรวจแมป
อย่าลืมนะ
ก่อนก็ได้
ไม่ต้องไล่ต่อยซอมบี้มันเสียเวลา ให้ไปหาซอมบี้ที่วิ่งชนกำแพง
โอเคได้ครับ
แล้วมันจะ
ไม่ได้วิ่งติดกำแพง
เออ
พร้อม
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 หลอดนอนหลอดน้ำเต็มยัง
ไปแล้ว
เลยเหรอ
กดแล้วกดแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
กดแล้วกดแล้ว
ไป
ไปกัน